จะไปหาหมอพรุ่งนี้แล้วหมอนัดพรุ่งนี้ วันนี้ดันมาไข้อีกอ้าว ไอ เป็นจังหวัดไหม โอ้ วันละสามสิบสองโรค จากอันนึงหายก็เป็นอันนึง พรุ่งนี้หมอกระดูกและข้อ นัด นี่ไอเนี่ย ร้อนเนื้อร้อนตัวบุบบับบุบบับขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นอะไรขึ้นมาอีก <coughs> เฮ้ย แย่จังเบื่อ คลิปก็ไม่ค่อยได้ทำตอนนี้ ร่างกายไม่ดี ยุงมันมาจากไหน ยุงตัวน้อยๆ เตรียมจะขึ้นบ้านแล้ว ร้อนเนื้อบูบับบูบับบูบับ ภาคสอง ชีวิตภาคสอง ยุงแม่ยุงหลายจังบนบ้านก็เยอะเยอะ โอ้ย แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ